ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ มาพบมาพ้อกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ มื้อนี้สิพามาหาเลาะเก็บเห็ดมันปูครับ มันปูสวยๆ ครับ มันปูที่มันจะเหมือนเห็ดหูหนูเนาะครับเนาะ บัดนี้เกิดหลายแฮงครับ หลาย เกิดหลาย แต่ว่าคนเขาบ่ค่อยนิยมกินกันเนาะครับเนาะ เขาบ่ค่อยนิยมกินครับ เพราะว่ามันขายบ่ค่อยได้ครับ แต่มื้อนี้สิพามาเก็บแล้วก็สิเอาไปต้มยำเนาะครับเนาะ วิธีเก็บอะครับ หยุมจังซี่เลยครับนี่ หยุมจังซี่เนาะครับเนาะ แล้วเราก็ตัดออกคือเห็ดปวก เห็ดปวกขี้ไก่เนาะครับเนาะ ลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆ เห็ดหูหนูครับ เวลาเราต้มยำมันสิเคี้ยวไปแบบกรึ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 บดีนะครับเนาะ ช่วงนี้มันเป็นยังชื้นอยู่นะครับเนาะ เก็บแบบนี้ครับ
คิง คิง ได้หลายบ่
นี่ครับ เก็บแบบนี้ครับ
โอ้ย เยอะแยะเลย
แล้วก็เราก็จะตัดแบบนี้นะครับเนี่ย ตัดแบบนี้ครับ อ่ะ หันหน้า ก็จะตัดแบบนี้ครับ
เองไปหาเห็ดอะไร
พอเราตัดแบบนี้มันก็จะง่ายเนาะครับเนาะ มันก็สิง่ายครับ ลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆ เห็ดหูหนูนะครับเนาะ หลายคนที่เขาบ่กินกันเนาะครับเนาะ แต่มื้อนี้ผมสิเก็บไปกินเบิ่งครับว่ามันจะมีรสชาติแบบไหน ครับ วันนี้ก็หลายอยู่ครับนี่ เกือบเต็มเลย แต่บ่มีไผเก็บเอาเนาะครับเนาะ นี่ครับ
ไม่อร่อยหรอก
ยุ้มๆ นี่
นี่เนี่ยข้างอันหนึ่งเนาะ มันจะโผล่ๆ มา
นี่ครับ ลองดู
ถ่านดำมันจะอร่อย
ไม่รู้ถ่านอะไรกูไม่รู้ กูก็เก็บมั่วเลย
นี่ครับ สวยๆ นะครับ คันเฮาตัดขามันแบบนี้มันสิล้างง่ายครับท่านผู้ชม
ถ่านนี่มันเคยอร่อย
จะไปรู้คนไม่กินเห็ดไม่กินหรอก
นี่ครับ
แล้วเก็บไปทำไม
นี่ครับ โอ้ อย่างเยอะครับ นี่ครับ ขึ้นเต็มเลย นี่ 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 ขึ้นเยอะมาก ครับ ลามไปฮอดพุ้นเลยครับ นู่น นะครับ ทางพุ้น หลายครับ ครับ วันนี้ นี่ครับ ส่วนหนึ่งที่เก็บมา ครับ นี่ครับ ครับ ทางพุ้นก็หลายครับ นี่ อืด นี่ครับ นี่ อย่างเยอะ ครับ พุ้น ตัวนี้นั่งเฝ้าเลยครับ ย่านหายครับนี่ โอ้
บ่เห็นเห็ดหลังแดง เห็น เอ้ย เห็ดหลังเขียว
รสชาติน่าจะเหมือน
เห็ดหูหนูอ่ะ
เออ คือสิแม่นครับ นี่ครับ ต้มยำคือสิแซ่บครับ หลายครับ คลิปยาวๆ ไปเลยครับ คลิปยาว
อันนี้ต้นบากข้างบน
นี่ครับ วิธีเก็บก็หยุมขึ้นแล้วก็ตัดขามันครับ ตัดขาจังซี่เลย ต้มยำ ต้มยำใส่ไก่คือสิกรึบกรึบกรึบ
มาเด้อ ขวัญมา
ได้หยังโง่บ่
เห็ดละโงก
จักอัน
อุ้ย ห้อยคนยางเหยียบ
จักหน่วย
ได้บ่เบิ่งยางเหยียบหกโมง
เฮ้ยแตน
ฮะ
จักอัน
สามดอก ห้อยคนเตะมันนั่นล่ะ
หยุมเลยครับ หยุมเลย
ล้างง่ายๆ ตัดขาแล้ว
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ ปื๊ด นี่ครับ สวยๆ เลยครับ นี่ครับ ปื๊ด นี่ครับ นี่ครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็พามาเบิ่งการเก็บเห็ดมันปูเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงเนาะครับเนาะ เห็ดมันปูนี่ก็คือ มันจะมีความกรึดๆ เหมือนเห็ดหูหนูครับ ต้มยำอร่อยมากครับ
ป่านี้ทำไมไม่มีหลังเลย
ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็เอาคลิปเก็บเห็ดมันปูมาฝากท่านผู้ชมครับ
เหนื่อยแล้ว
ครับ ต่อจากนี้ก็สิพากันไปหาเก็บเห็ดละโงก แล้วก็เห็ดหลังแหล่เนาะครับเนาะ ครับ แม่บ้านครับ จมอยากมา ฮ้องไห้ละมั้งวานนี้
เบาบางเท่าไหร่
มา นี่ นี่มาด้วยนี่ นี่ครับ เอาอาตือมาด้วยนี่
เอามาทำไม
เอาอาตือมาด้วย มาเป็นเพื่อนครับ เอามาเดินป่า ใช่ไหม ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็สิไปหาเห็ดหลังแหล่ครับ พี่สาวเพิ่นได้ถังสีหนึ่งแล้ว ทางพี่ยังบ่ทันได้อยู่ครับ เดี๋ยวถ่าชมคลิปหน้านำกันนะครับเด้อ บาย บายเด้อ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไอตัวร้ายตัวมึน บ่เป็นประโยชน์หยังเลยครับนี่ ว่าสิพามาหาใบสัตว์ป่าบ่มีประโยชน์หยังเลย
อุ้ย ดูทำเห็ดเละหมดแล้ว ไอ้เตื้อไป